แม่น
สามารถกินไหลที่นอนน้ำ ต้องมาเอา
เพราะว่ามัน
ต้องมาสะอาด
มากินมากินก็ได้
อยู่เฮือนคนมันจะเห็นแบบระบบกันต้องเด้
เห็นบ่
เห็นจะเลย
มันจะมีสองถังเด้
ตักใส่คู่จากว่าเราว่าปลาแล้ว
เดทสองครั้ง
เอ้ยเจอแบบโอ้คักเลย
ถังมันจะเป็นถังขี้น่ะ
เออ
แล้วรถมามันก็มาทางนี้
จาก
เออ
สร้างว่าสามารถสะอาดเป็นน้ำสะอาดกันต้องได้เลย
ไปถิ่ม
แต่ก็โตขึ้นไปใส่น้ำกินอีก
ตองก็นำกินแล้วก็อาบได้ใส่ได้
โอ
ที่พวก้มึงมาตลอดนี่ก็น้ำตัวนี้แล้วกินนี่
ถ้าเจะเตรียมลงนี่แจ้งน้ำไม่นี่
ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
กับสวัสดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ คือเหมือนเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งการอัปเดตเทือนล่าสุดเนาะ มีหลายคนว่าบิ๊กใหญ่จะได้แปลงเฮือนตลอดชีวิตแม่นความเขาว่าอีหลีเนาะ คือเงินเดือนหามาได้แต่ละเทื่อนี่ก็มีแต่หมุนสิเฮือน แปลงเฮือนนั่นนี่ อืม ทุกคนมันก็ต้องมีผิดพลาดนะทุกคนอืม เพราะว่าข้อยก็มีประสบการณ์เรื่องสร้างก็ปรึกษาหลายคนแล้วบ่แม่นว่าบ่ปรึกษา แต่มันก็อันนี้เนาะ มันบ่ได้ มัน นั่นแหละมันต้องได้แก้นั่นนี่หลายอย่าง เพราะว่านี่ต้องเร่งให้มันแก้ให้มันแล้วเนาะ เพราะว่าหมู่คู่ก็สิมาแขกแต่ต่างประเทศนั่นนี่ก็สิมามันต้องแก้ให้มันแล้ว แล้วในเฮือนก็น่าจะถม จะถมทางหน้านี่ให้มันแล้วเนาะ เมื่อยคือกัน แต่ชีวิตก็ต้องสู้ เพื่อนก็แก้หลายอย่างคือข่อยในไลฟ์สดมันขึ้นเนี่ย ประตูประตอกมันก็ได้หดนั่นนี่เบิดทุกอย่างต้องได้แก้เบิด คันบ่แก้ก็อยู่บ่ได้อีกมันเหม็นมีกลิ่นออกมา ขั้นตอนการถมเนาะถ่านเราเอาใส่เนาะถ่าน
สิบห้าสอบ
สิบห้าศอกเนาะ
อืม
ตัวน่าจะเทฝาปิดมันนะทุกคนเนาะ ถมแล้วบัดนี้ มันต่อออกมาจากตัวนั้นนะทุกคน ถมมันก็เรียบเบิดแล้วบัดนี้ ถึงขั้นตอนการถม เทฝาปิดตัวนี้ก็ได้ มันล้นน้ำซื่อๆนะไม่ได้ล้นขี้เดี๋ยวนี้ ถมแล้วก็เทใหม่
มื้อแรกหัน มันน่าให้เขาปิดท่อตัวนั้นยาแบบตัวนี้นะ นี่จะพาเอาใส่ห้องน้ำตัวนั้นเด้อ ให้ใส่ใส่ตัวห้องตัวนี้ก่อน ถ้าข้างนอกใส่ได้ละ สองห้อง เพราะว่า ปูนตัวห้องยามันสิบ่แห้งมันสิทะลุออกมา
ตัวไหนยากหรือบ่ของนะ
หึ ห้องนั้นก็สิยาเนี่ยตาเขาอ่อนก่อน
ถามว่าต่อทอเลยเหรอปะ
ตัวนี้ก็สิเทฝาปิดมันนะทุกคน ปู้ แนมเบิ่งสมาเฮ็ดใหม่เบิดหน้าเฮือนนี่ทาสีใหม่เบิดแก้ใหม่เบิด ยังประตูประตีเนาะ มันหด ทางนี้ก็วางท่อ ทากาววางท่อใหม่เบิดตัวนี้กัน ของตัวนี้กันเลย
กาวมาโหลกาวมา เบิดออก
อยู่แห้งจือพออยู่เห็นพอ พุดห้องน้ำ
อืม
ลูกสาวจือพอ
เห็นในคลิปบ่
บางในคลิป
หืม
บ่พอคืองะ
เจ้า
พี่สายเดี๋ยวพี่เวลาสร้างสร้าง
ซื้อภาษาฟองอยู่หรอ
พี่เด้เอามาพี่ก็แห้
อันนั้นเอาเก้าเก้าเขาเริ่มหนึ่งสามฟอง
น้ำเนี่ยมันจะไหลออกทางข้างเฮือนนะทุกคนเนาะเพราะว่ามันบ่ทันจัดระบบเพราะว่าเป็นบ้านจัดสรรเด้ บ้านจัดสรรเขาบ่ทันจัดระบบท่อน้ำนั่นนี่จังไดอยู่แคมทาง เพราะว่าเขายังสิเฮ็ดอยู่ในห้องนะน้ำมันก็เลยยังไหลออกอยู่ ได้ร่วมกับคนข้างเฮือนนั่นนี่แล้วเรียบร้อยนะ อันนี้บ่แม่นน้ำมันได้ไหลออกนะบ่แม่นน้ำของน้ำเลยมันเป็นน้ำที่เขาเป่ง มันไหลออกทางข้างมันก็มาทางตัวนี้นะ ปกติมันต้องมีห้องห้องทางข้างเฮือนนี่นะ เด้ ห้องห้องนี่มันจะไหลออกทางไง แต่ว่ามัน แต่ว่ามันอันนั้น เขาไปทันจัดระบบท่อ บ้านจัดสรรน้ำมันก็ต้องไหลแบบนี้อยู่แล้วเนาะอืม ระบบน้ำมันก็ต้องไหลออกนอกเฮือนอยู่แล้ววิดเฮือนเฮาอยู่แล้ว คันระบบท่อแล้วเขาก็วางท่อต่อท่อตัวนี้ไปใส่เฮือนเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็บ่ซิด บ่ดีมาแต่เช้าๆบ่ทันตื่นซับ โอ้หญ้าก็บ่ได้หดด้วยนั้นแต่ว่าก็เป็นอยู่ได้เลย สิแกะหลายอย่างอยู่ได้เฮือนนี่ก็ได้ ประตูนี่ก็แกะได้เรียบร้อยเนาะ นี่ก็สิมาแกะทางนี้อีกบัดนี้ แกะสิเอาดินลงนี่เบิด สิเทใหม่อีกทางนี้ก็ บ่เทบ่ได้เนาะเพราะมันแตกเบิดเลยเด้ เพราะว่ารถเข้ากายตลอดมันแตกเบิด มันก็ต้องได้แกะใหม่เบิด ปูใหม่เบิด โอ้ยมียนต์อีก ต้องมาเบิ่งนำกันเนาะถ้าติดตามนำกันว่า หมู่เฮือนนี่มันสิเป็นจั่งใด แต่แนมเบิ่งเฮือนนี่ก็บ่เป็นตาอยู่แล้ว ห้องน้ำก็ยังใช้บ่ได้อยู่ เมื่อยคือกันนะทุกคนหาเงินมาแปลงแต่เฮือน ต้องท่าเบิ่งตัวจริงมัน
โอ้ตองไปตองมานี่สะอาดนี่บ่
แม่น
สามารถกินไหลที่นอนน้ำ ต้องมาเอา
เพราะว่ามัน
ต้องมาสะอาด
อยู่เฮือนคนมันจะเฮ็ดแบบระบบกันต้องเด้
มากินมากินก็ได้
เห็นบ่
เห็นจังเลย
มันจะมีสองถังเด้
ตักใส่กูจากว่าทำว่าปลาแล้วแล้วนี่
เดทสองครั้ง
เอ้ยจะได้แบบโอ้คักเลย
เดี๋ยวนี้
ถังนั้นจะเป็นถังขี้น่ะ
กูได้ถิ่มเกียนะ
เออ
แล้วล้นมามันก็มาถังนี้
จาก
เออ
ทะเลมันค่า
สร้างว่าสามารถสะอาดเป็นน้ำสะอาดกันตองได้เลย
ไปถิง
ค่าได้เฮาถิ่มเกียแต่บอกอนามัยลง
แต่ก็โตขึ้นไปใส่น้ำกินอีก
ตองไปน้ำกินแล้วก็อาบได้ใส่ได้
มากิน คนสลาดเข้ามาถิ่ม
โอ
ที่พวก้มึงมาตลอดนี่ก็น้ำตัวนี้ได้กินนี่
ท่าน ท่านจะเตรียมลงนี่แจอนามัยนี่ มันสิค้างอยู่สองห้องบางทีมันค้างอยู่ห้องนั้น ถ้ามันติดอยู่ห้องนั้นมันค้างอยู่ห้องนั้น ถ้ามันถ้ามันน้ำมันไหลจะกดจะกดน้ำลงไหลนะมันจะมาห้องนี้
อืม
แต่มันจะมาเต็มในห้องนี้แต่ว่ามันเข้าห้องนี้บ่
อ๋อนี่เป็นยังกูนี่
ห้องนี้มันต้องการตอง
อ๋อ
กันตองระบบกันตองน้ำสะอาด
สิเหลียวไหวอีบ่นี่ไอโกะ
ฮะ
สิเหลียวไหวอีบ่
ตัวอย่างในที่ประเดือนไหม
ได้ฟ้าปิดแล้วก็ใส่แล้วก็ประมาณ
ตัวอย่าง
ยันยัง
กันตอง
อีกสี่วัน
อืม
สี่ห้าวันก็เรียบร้อยแล้วตัวนี้
บ่แล้ว
นับจากนับจากนี้ไปนี่อีกอีกอีกสี่ห้าวันเนี่ย
แถวหนาดินมียังนี่
บัดนี้คือจอไปหอดพุ่น
ฮะ
เป็นยังคือจอไปหอด
จอบหอดพ่นนั่นสาเหตุว่าจอบหอดพ่นนั่นสาว่าน้ำตัวนี้มันสิออกไปใส่ทางเลย
โอ้
เพราะว่ามันจะเข้าไปถึงแกนหัวใจของเจ้าดิ
ออกใส่ห้อง
แกหัวใจของเจ้า
โอ้
เพราะสันน้ำมันไม่หมองระบายมันก็สิอังอยู่ใน
ไปบ่ตา
ได้เกือบที่ไหนอันนี้ไป
บ้านนั่นแหละ
กูจะไปใช้เป็นขู่เป็นขู่กันอยู่
เอาไปตามภาษาคนหักกันทั่ว
โอ้บ่ดี
พานิตาไปซื้อพิซซ่าเนาะเพราะว่าอันนี้ เราอันนั้นมาให้โดเนทมาให้แล้วว่าไปซื้อพิซซ่าเด้อ
นี่เอาลูกจะไล่สดลูกสาวนี่
มันนี่ก็
เอากูไปน้ำเถอะมันได้สดน้ำ
มักเช้านี่ก็ ให้หมอนี่
ไปซื้อพิซซ่ากับบีมเด้อ
หอเพลง
ไปซื้อพิซซ่าเด้อ
เออ
วันหน้าห้องเพลงขนาดตรงเสานี่
เมื่อเช้านี่เพิ่นเชฟกล้องให้อีกเลยครับ
เซฟกล้องให้อีก
นิตาเป็นแดนเซอร์ให้ก็เลย
พุ่นน่ะพร้อมมาตื่นพุ่นน่ะพร้อม
เขาก็เลยให้พิซซ่า
ตื่นตื่นมาเห็นคนเต็มเฮือนเลย
มานอนเอาลูกมัน
จักผู้มึงเขาทางไหนเขาจังได
เอ้าเรียนกระเจอยู่นะ กูเอาไว้เลยนะเหมือนนั้นเอาไปเลิกเอาไปเซียนไว้หลอกหนึ่งมือนะ
เสียนไว้เรื่องว่าประตูนี่ก็มีกระเจ๊มาเขามาเองเลย
นี่ นี่หมดมันกูเอาไปให้เขาเทสเอาไปซองอันนะ
ตื่นมาเห็นเต็มเฮือนบุ้มบั่มบุ้มบั่มกำลังนอนอยู่เนาะ มาแต่ไสว่าซั่น
เกียก็ เกียก็มองมาก
เออ
มันเขาเอื้อนมาไหนวะ
ฮะ
มันเขามามาไหนวะ
เขาทำมันตัวหน่อยเด้
อ๋อ
มันตัวนี้สิซ่าแล้วก็สิเท่บ่นี่
มาข่อยแล้ว
มีกระเจประตูหน่อยอีกวะ
เท่บ่นี่
เทปิดมันเด้ปิดตัวนี้
เทพิษพิษนี่
โอ้
เออมันก็สุกกว่าเก่าแล้วค่ะสัน
ก็บ่สูงเขาก็เทเพียงอย่างนี้ติ
มันสิบ่ได้
บ่เจ้าเฮาเทตัวนี้แล้วแล้วก็ ปรับดินเขาอีกเทให้เพียงพื้นเก่ามันบัดนี้
ถ่ายแล้วเบิ่งคลิปมันสิเห็น
เทสองเทื่อนะ
บางเทื่อเขาเบิ่งคลิปกินข้าวอยู่เนาะ
บ่มี
อันนี้บ่บ่มีตอนขี่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามีแต่ตอนมักอึกับมักพริกอีสังเขาจะเน้น
ตอนพริกตอน
เออเมื่อกี้นี่
ตอนในหมักแตง
ตอนนี้ซ้ำอ่ะคือตอนแบบ หัวเป็ดนี่ว่าเมื่อกี้นี่
อ่า หัวเป็ดเลือดแป้งยังไหลมาอยู่เนาะ
เพื่อนผมได้มาเห็นหัวเป็ดมาอยู่ข้างในเมื่อกี้
ปีกปีกแก๊สวะ
ห้องนั้นบ่บ่เขาบ่ได้บ่
ฮะ
ห้องนอนข่อยฮะ
ของนอนหันบอกขั้นนะขั้นจะปิดตอนแรกๆประมาณเริ่มเขาได้แล้วเป็นยังไง
เออ
ไปกินพิซซ่าเนาะ
ไปตะ
เอาพาลูกกูไปไหม
ไป
คาห้องเพลงดี
ไปละไป
หาของเพลงเนาะกับนิตาวันลาโอ้ยบางสาวเดี๋ยวไปจัดนักจะเต็มจักฟอนจักเต้นจักดีด
เออ
ซ้อมผู้นี้ก็ตีกลองกันจนเมื่อยจะแค้นลอย
มื้อแรกก็ไล่แม่อีกลูกข่อยบ่ได้พัก
อ่าไปสู่ชีวิตได้เป็นลูกยูทูบเบอร์นี่แหละ
มื้อแรกบ่ได้พักมื้อแรกอะ
ไปไปซื้อพิซซ่าไหม
ห้องเพลงเองโตะตีตีกลองเองอีก
อืม
ไปตีกลองของเพลงเองอีก ทรงยังแบดแชทยังบอยฮะ
บ่ตีจะได้สิ สิบ่ตีก็ย่านโตให้ โตอูมอยู่ค่ะ โตบอกคือหยังก็ฟังหมด
บักตัวนังตั้งขาง
อืม
สั่งจะได้กับเฮ็ดอะไรเบิด
สั่งหยังก็เฮ็ด
บ่ยานพ่อยานแม่ยานผู้อื่น
สั่งกินข้าวจนหาก็ยังกิน
เอาใช่บ่พันไหนทอ
ไปซื้อเลยเด้
ทอบ่เหรอ
เขาเออเขามาส่ง
ทอบ่เหรอบ่
ตาจนจะกระตกลงของตาโดดไปโดดมา
ไปไหมเจ้าสิไปใส่
ไป
ไปซื้อพิซซ่าปะ
ไปไหม
ถ้าเก้าใช่ไหมลูกเนี่ย
ไปนำบอด้าไปซื้อพิซซ่ากับตาเลยไป
ไปบ่ไปก่อนเนาะ
เบอร์อยากไป
พิซซ่าเนาะ
ไปมึงมาหาเด้อ